สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง article นะคะซึ่งอันนี้จะไม่ได้อยู่ในหนังสือนะคะ แต่ว่าให้นักเด็กๆได้ดูคลิป แล้วก็ฟังที่ครูพูด เดี๋ยวครูจะให้จดนะคะท้ายคาบวันนี้ครูจะสอนเรื่องการใช้ article นี่คือ article article มีอะไรบ้างแล้วมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะarticle แปลว่าคำนำหน้าคำนาม ซึ่งจะได้แก่ 2 ตัวด้วยกันที่เด็กๆจะต้องรู้ก็คือ a กับ an a กับ an สองคำนี้ใช้นำหน้าคำนามทั่วไป ถ้าเราไปนำหน้าคำนามคำนั้นปุ๊บ จะแปลว่าคำนามคำนั้นมี 1 อย่างเช่น 1 ตัว 1 อัน 1 ชิ้น หรือบางอันเราก็ไม่ต้องแปลก็ได้เช่น a หนูเห็นไหมลูก a จะใช้กับตัว consonant consonant ก็คือพยัญชนะ ส่วน an จะใช้กับสระภาษาอังกฤษที่มีอยู่ 5 ตัวก็คือ a e I o u หรือออกเสียงว่า vowels นะคะต่อไป อย่างเช่นหลักการใช้ a นักเรียนดูเลย a นำหน้าคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ หรือใช้ประกอบคำนำหน้าคำที่อ่านออกเสียงพยัญชนะอย่างเช่น a lion a lion สิงโตหนึ่งตัวนำหน้าคำนามเห็นไหมลูก ต่อไป a goat a goat goat ที่แปลว่าแพะก็กลายเป็นแพะหนึ่งตัว ต่อไป a ship a ship ship ก็คือเรือหนึ่งลำ ต่อไป a bottle bottle ขวดหนึ่งขวด ต่อไป a horse a horse ม้าหนึ่งตัว a picture a picture รูปภาพหนึ่งรูป นักเรียนเห็นไหมคะว่าเอา a มาวางด้านหน้าคำนามคำนั้นก็จะมีบอกเลยว่าเป็นแค่หนึ่งชิ้นหนึ่งตัวหนึ่งอันเท่านั้นเอง อันนี้คือ a นะคะ ใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยเสียงพยัญชนะ ส่วนต่อไปนักเรียน an ออกเสียงตามครู an ใช้กับคำนามที่ขึ้นต้นด้วยสระ สระภาษาอังกฤษมีอยู่ 5 ตัวคือ a e I o u 5 ตัวนี้ ถ้าขึ้นต้นด้วย 5 ตัวนี้นักเรียนจำไว้เลยว่าอาจจะต้องใช้ an หรือคำบางคำที่ออกเสียงคำนั้นที่ขึ้นต้นด้วยเสียงขึ้นต้นด้วยพยัญชนะนักเรียน แต่อาจจะออกเสียงเหมือนสระเราก็ใช้คำนั้นอย่างเช่น an elephant an elephant ช้างหนึ่งตัว an umbrella an umbrella ร่มหนึ่งคัน an axe an axe ขวานหนึ่งด้าม an orange an orange ส้มหนึ่งผล An arm, an arm แขนหนึ่งข้างนะ An ear, an ear หูหนึ่งหู ทีนี้นักเรียนเข้าใจหรือยังคะ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะลูก